สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ลุงออยเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเกมเล่นกันบ้างนะครับผม เกมเครียดอะไรก็ไม่รู้ครับผมก็ลองเล่นมานิดหน่อยนะครับผม ก็จะเป็นไง เดี๋ยว โอ้โหครับตอนนี้เมื่อกี้หลุดไปนะครับผม โทษทีนะครับผมแล้วมาอัด ต่อไปนะครับผม <coughs> โทษทีครับผม พอดีว่าเจ็บคอครับ พูดแรงไม่ได้ ก็ผมจะตัดไปตอนโหลดเสร็จเลยนะครับ นี่ครับแม่งโหลดนานชิบหายเลยครับผมยังไม่ได้เข้าเกมเหี้ยอะไรเลย เดี๋ยวรอไปก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ครับตอนนี้แม่งโหลดนานชิบหายเลยครับ เน็ตแม่งก็แรงอยู่นะครับผม ก็ใช้เน็ตเรือๆของ คนอื่นไปนะครับก็ รอดูสักแป๊บหนึ่งครับผมตัดไปสักครู่หนึ่ง นี่ครับผมก็ ใกล้จะเข้าได้ครับผมแล้วก็ผมจะตัดไปตอนเข้าได้เลยก็แล้วกัน ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยครับนะครับมาเสร็จแล้วเราจะลุ้นนะ มาเนี่ย ก็ลุ้นกากอย่าว่ากันนะครับผมแม่งลุ้นยากชิบหายเลยครับสัตว์เอ้ย ครับในเคสมา10 บาท นะครับตัวของคือ RPG นะครับ แล้วก็เราจะไปเล่นโหมดออนไลน์กันไปครับ ด่านนี้ผมชอบเล่นด่านนี้ครับผม นี่ครับกำลังเข้าแล้ว นี่ครับดูครับผมจะกากแค่ไหนดูเลยครับ รอรอรอครับไอ้เหี้ยรอมาที่พายที่สัตว์เลย ไม่เปล่าไอ้สัตว์เลย ก็รอกันไปหน่อยนะครับผมไม่รีบไม่เร่งไม่ร้อน แล้วทีมเรานำอยู่ 1-0 นะ เราก็ จัดการมันเลย ครับผมมีโชกาครับ ครับ ครับ กันแล้วเจ็บกระสุนครับปึ๊บมาครับกูไม่ลอยครับไอ้เหี้ย กวนตีนมามันละมึง เก็บไปก่อนนะครับผม กระสุนไม่หายากสัสๆ เมื่อกี้เห็นหนึ่งตัวตรงนี้ ผมใช้อูซี่นะครับผม ยังเตือนชิบหายแล้วครับปืนนี้ ตกนะครับผมโอ้ยเหี้ยเอ้ย ทำไมมาตายแบบนี้วะ พิเศษ โอ้ตายอีกแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผม ไว้ EP หน้าครับผมแค่นี้ครับขอบคุณครับ